ครับผมวันนี้พบกับ Not คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวสิมาสอนนะครับผมฟ้าไกลดินนะครับผม คีย์ F minor นะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเบิ่งครับ อ่ะนะครับผม เริ่มเลยนะครับท่อนแรกนะครับผม อ่านะครับ ท่อนที่สองนะครับ ท่อนที่สาม อ่าอีกอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ท่อนที่สี่นะครับผม อ่านะครับ มาเรียนพร้อมกันช้าๆครับ อีกเทื่อนึงนะครับ อ่านะครับผม ถ้าเรียนจริงๆก็สิประมาณนี้ครับผม อ่านะครับ แล้วก็ท่อนสุดท้ายก็เล่นคือเก่านะครับผมครับสำหรับ Not คีย์บอร์ดมื้อนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ